สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับรายการคนอวดหมีนะครับ <laughs> ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการคนอวดหมี วันนี้เนี่ยเราจะไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย บ้านกูเอง แต่ชั้นบนเนี่ยผมไม่เคยขึ้นไปเลยนะครับทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย คืออะไร
อะไรอะไร
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยมันคืออะไรวะ ผู้ชมคืออะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรปะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ยไม่อะไรวะ เฮ้ยมันคือไม้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม้อะไรวะ ไม้ตะเคียนบ่ เดี๋ยวเราไป
ไปตรวจสอบ
ลุยกันเลยครับทุกคน
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วย
let's go
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหน
ไปดูกัน
ไป
ไปดูกัน
เฮ้ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ บ้านชั้นล่างเลยนะ
บ้านของกูเอง
บ้านกูเองตอนนี้เนี่ย เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยมันมีอะไรไม่รู้
มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นครับทุกคน อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ ผีอะไรเดี๋ยวกูจะสวบหน้าให้แม่ง ทุกคน เดี๋ยวเราไปขึ้นไปกันเลยนะทุกคน
เฮ้ย
ไป
โอ้
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย เราขึ้นไปกันเลยทุกคน เฮ้ย ตัวอะไร
เห็นไหม
ขึ้นไปลงไปผมมันน่ากลัวมากทุกคน เฮ้ย ผมไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
ตอบนะ โอ้
เฮ้ย
การ์ตูนมัน เอ้า
เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย
เอาเขียนขึ้นไปด้วย
โอ้โหเจ็บคอหมดเลยวะ ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพอเราขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มึงออกก่อนมึงออกก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Surprise, surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตามดิตามดิ
เฮ้ย
เจออะไรวะเฮ้ยไปลงไปลง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหาย
เฮ้ยอันนี้เปิดได้อันนี้เปิดได้
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
เฮ้ยยายแมงมุม เฮ้ยเฮ้ยอะไร ห้องนี้มี
Surprise, motherfucker.
อย่า เดี๋ยวหลบก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร
เป็นรอยตีน
อะไรทำไมทำไม เฮ้ยมันมีเลือดด้วย เฮ้ยคุณผู้ชมมันมีเลือดว่ะ เฮียเฮีย
อุ้ยเอาไงน่ะ เฮ้ยแล้วมีเลือดด้วยของ
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อุ้ยมีหนังสือสวดมนต์คุณผู้ชม
นี่กล่อง
หนังสือสวดมนต์มา อะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่องนะ
มันเริ่มจะ อันนี้เลยนะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ว่ะ
เปิดไม่ได้ มันล็อกออกไม่ได้
มันล็อก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ยเปิดได้
อ๋อระเบียง
เฮ้ยมันเป็นระเบียงทุกคน
อ๋อระเบียง
ระเบียง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีลูกอันนี้ด้วยว่ะ เฮ้ยลูกกระสุนปืน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ เสียงใครวะ เฮ้ยเฮ้ยมันเสียงอะไรวะ
นี่ปิดก่อนนะปิดเลย
ไปปิดก่อนปิดก่อน ล็อกล็อก มันมีอีกห้องหนึ่งที่เรายังจะไม่ได้ดูนะทุกคน มันคือเฮ้ย มันคือห้องนี้นะอุ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีล็อกไว้ว่ะ
ไอ้มัน
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกลับมาที่เดิมก่อน
ทุกคนเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันเลยนะ ไป
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้มัน
มันมาจากไหนวะ เต็มหน้ากูเลย
มีขวดอะไรไม่รู้ เอ้ย คีย์บอร์ด
เฮ้ย
นี่ใต้เตียงหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ใต้เตียงหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ที่มีปากกาด้วยก็คือ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ติดว่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเหล้าเหรอ
เหี้ยอะไร
คืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อะไร เฮ้ยมันคืออะไรวะ เฮ้ยมันมีน้ำว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำเยี่ยว เฮ้ย
เฮ้ย
ผีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยห้ามดู
เซนเซอร์
คอม อย่าเลยเขาไปคืนเขาไปคืนเขาไปคืน ไปล็อกประตูไว้ไปล็อกประตูไว้ไอ้ก็หนีเลย
เฮ้ยผี
Surprise, motherfucker.
ผีไม่เหงาแล้ว
ผีไม่เหงาหรอก ปะเองไปหาเล่นเกมดีกว่า
รับบ้านเล่นเกม
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop your fucking lying.